สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เราเริ่มต้นกันที่ผมไม่สนหน้าไหนทั้งนั้นเอกิติเก้ตอบกลับแฟนสาริกาดงแสบนะครับหลังซัดเบิ้ลพาหงผงาดเจราร์ดชูฮกนี่มันนิวตอเรสชัดๆนะจ๊ะ ฮูโกเอกิติเก้นะครับดาวยิงฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นศูนย์กลาง ของความสนใจในค่ำคืนที่แอนฟิลด์นะจ๊ะไม่ใช่แค่จากผลงานอันยอดเยี่ยมในสนามนะฮะแต่ยังรวมถึงการตอบโต้แฟนบอลสาริกาดงอย่างเผ็ดร้อนหลังจบเกมที่พลพรรคเรดเมชีนถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปขาดลอยสี่ประตูต่อหนึ่งมุนอีปีบัดยิ่งน้ำก่อนบ่ครับบ่มีผลนะครับพี่น้อง ต่อย้ำถึงความเจ็บปวด ชูนิ้วบอกสกอร์ใส่แฟนทีมเยือนนะครับเบาๆ เขาออกจากฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสาม ปีนะจ๊ะซึ่งครั้งหนึ่งเคยเกือบที่จะไปร่วมทัพนิวคาสเซิล ก่อนตัดสินใจเลือกถิ่นเมอร์ซีไซด์ระเบิดฟอร์มทำสองประตูอย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งแรกโดยในนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับ ขณะที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเอกิติเกก็ตอกย้ำความช้ำใจให้กับแฟนบอลทูนามี่ด้วยการชูมือบอกสกอร์ สามหนึ่ง ซึ่งเป็นสกอร์ในขณะนั้นที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับระหว่างเดินออกจากสนามก่อนที่จะไปร่วมฉลองอย่างสุดเหวี่ยงต่อหน้าสาวก The Kop ที่มานั่งสำรอง ใช่ครับเราเคยเกือบที่จะได้เซ็นสัญญากับพวกเขานิวคาสเซิลเจ๊งแต่มันนั่นคืออดีตผมเลือกแล้วว่าผมต้องการมาที่นี่ผมลงเล่นเพื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลและผมไม่แคร์เรื่องอื่นทั้งนั้นเอกิติเก้กล่าวอย่างเด็ดขาดนะครับสุดยอดน้องลา คำชมจากตำนานหมายเลขแปด The New Torres กลัวมันคักครับพี่น้องไปอันเฮ็ดสีผมสีทองวัวแมนแท้ หลังจบเกมนะครับสตีเวนเจอราร์ดซึ่งรับหน้าที่วิเคราะห์เกมผ่านทาง ที เอ็น ที Sport นะฮะถึงกับเอ่ยปากชมว่าจังหวะการทำประตูที่สองของเอกิติเก้นั้นมันมีความคล้ายคลึงกับอดีตคู่หูมหากาฬของเขาเป็นอย่างมากนะฮะ หนึ่งสปีดอันตรายเจอราร์ดเปรียบเทียบความเร็วและการฉีกตัวเข้าหาช่องว่างว่าเหมือนกับเฟอร์นันโด ตอเรสในช่วงพีคๆ สอง เฉียบคมระดับเพชฌฆาตเขารวดเร็วเกินกว่าจะได้ตามทันหรือเมื่อได้โอกาสเขาก็เฉียบขาดราวกับเพชฌฆาตเจอราร์ดระบุ สถิติและสถานการณ์ล่าสุดนะครับคุ้มค่าตัวสุดๆเอกิติเก้ซัดไปแล้วสิบห้าลูกนะครับจากทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวรวมเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์อันดับตารางชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าของตารางพรีเมียร์ลีกผู้ทำประตูเอกิเก้ซัดสองฟลอริเมนหนึ่งกอนาเต้หนึ่ง จากผลงานล่าสุดที่เพิ่งทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเจอคาบลักต่อเนื่องมาถึงเกมเหมาสองลูกในลีกนะครับดูเหมือนว่าดาวยิงเลือดน้ำหอมรายนี้กำลังจะกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์อย่างเต็มตัวนะครับ สุดยอดพี่น้องเอ่ยเล่นดีเร็วนะครับไปกับบอลได้ดีทักษะยอดเยี่ยม คุ้มจริงๆนะฮะสำหรับฮูโกเอเกดีเก้นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของแอนฟิลด์วัตนะครับ โลกจะได้รู้จักเขาอาร์เนอร์สล็อตส่งสัญญาณเตือนถึงดาวรุ่งหงแดงที่พร้อมเขย่าวงการ ผู้ใดอีกกูยังไม่เห็นมึงส่งลงเด่นจักเถื่อ ท่ามกลางวิกฤตอาการบาดเจ็บที่ถาโถมเข้าใส่แอนฟิลด์จนแทบไม่เหลือสภาพทีมชุดใหญ่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ออกมาให้ความหวังกับเหล่าสาวกเดอะครับโดยเชื่อมั่นว่าเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่รายหนึ่งกำลังจะกลายเป็นชื่อที่คนทั้งโลกต้องหันมามอง ผู้ใดล่ะวิกฤตโรงพยาบาลแอนฟิลด์ฤดูกาลสองพันห้าถึงสองพันหกกลายเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลในเรื่องของสภาพความฟิตนักเตะ โดยเฉพาะแนวรุกนะครับ และแนวรับที่บาดเจ็บกันเยอะเลยทีเดียว แผงหลังนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก็มีเลโอนี่แบดลี่ที่รูดม่านปิดเทอมยาวรวมถึงฟิมปงที่บาดเจ็บซ้ำซากจากเกมพบกับคาราบัก แดนกลางก็มีสเตฟานบาสติกยังคงเผชิญกับปัญหาเรื่องความฟิตและไม่สามารถช่วยทีมได้ต่อเนื่อง ส่วนหน้าเป้านะครับอีซักก็ มาเจ็บพักยาวหลายเดือนจากอาการขาหักขณะที่เอกิติเก้นะครับก็เป็นศูนย์หน้าเพียงแค่คนเดียวที่เป็นความหวังอยู่ โอกาสทองในความโชคร้ายของเจเดนแดน ในขณะที่ตำแหน่งหน้าเป้ากำลังขาดแคลนนะจ๊ะสายตาแฟนบอลต่างจับจ้องไปที่เจเดนแดนหัวหอกสายเลือดสเกลเซอร์แท้ๆที่ถูกวางให้เป็นทายาทรายต่อไป จากอาคาเดมี่แม้เจ้าตัวจะถูกอาการบาดเจ็บตามรบกวนมาตลอดทั้งฤดูกาลจนพลาดโอกาส ทองในการลงสนามทดแทนรุ่นพี่แต่สล็อตนะครับเชื่อว่านี่คือพยัคฆ์ที่กำลังรอวันคำราม เจเดนแดนถ้าเขาฟิตเขาจะอยู่ในทีมของผมแน่นอนสล็อตกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์เขาโชคร้ายมากกับอาการบาดเจ็บที่ผ่านมา แต่เขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและกำลังสู้เพื่อกลับมา คำมั่นสัญญาจากกุนเสืออาร์เนอ สล็อตนะครับมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าทันทีที่สภาพร่างกายของแดนกลับมาสมบูรณ์แฟนบอลทั่วโลกจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขาเขากำลังเผชิญกับอุปสรรคมากมายแต่มันก็เป็นเพียงบทพิสูจน์เขาจะกลับมาสู้และเมื่อถึงเวลานั้นโลกจะได้รู้จักตัวตนของเขาอย่างแน่นอน ด้วยสรีระที่แข็งแกร่งและสัญชาตญาณกองหน้าที่เปี่ยมล้นแดนถูกมองว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนที่ก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะ ระดับท็อปสิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้คือโชคเพื่อให้เขาสลัดอาการบาดเจ็บและลงวาดลวดลายในสนามอีกครั้งนะฮะ ถ่าอยู่เด้อน้องลาเอ้ยเจ็บไปโดนเติบอยู่ครับพี่น้อง เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทีมท็อกนะครับขอย้ำนะว่าเป็นบทวิเคราะห์นะครับ เงื่อนไขเดียวที่เคอร์ติส โจนจะได้รับไฟเขียวออกจากทีมหลังอินเตอร์ยื่นข้อเสนอขอยืมตัว อนาคตของเคอร์ติส โจนนะครับลูกหม้อของลิเวอร์พูลกลายเป็นประเด็นร้อนในตลาดการซื้อขายนักเตะ มกราคมนี้หลังมีรายงานว่าอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่จากอิตาลีแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมแต่เดี๋ยวนี้มีเงื่อนไขสำคัญที่สโมสรตั้งเอาไว้ที่เป็นกำแพงสูงลิ่ว ต่อสัญญาใหม่หรืออยู่ต่อทางเลือกของลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเคอร์ติส โจนออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวเว้นแต่ว่านักเตะจะยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก่อนเท่านั้น สถานการณ์สัญญาปัจจุบันโจนเหลือสัญญาเพียง สิบแปด เดือนโดยสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเจ็ด ข้อเสนอจากอินเตอร์ยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่ไม่ใช่ข้อบังคับซื้อขาด จุดยืนของสโมสรนะครับลิเวอร์พูลกังวลว่าหากปล่อยยืมตัวไปโดยไม่ต่อสัญญาเมื่อเขากลับมาในช่วงซัมเมอร์มูลค่าตัวแทนจะลดลงฮวบเนื่องจากสัญญาเหลืออยู่เพียงแค่ปีเดียว ห้าปัจจัยสำคัญที่โจนต้องตัดสินใจสถานการณ์บีบให้กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีต้องชั่งน้ำหนักอย่างหนักนะครับท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ที่เริ่มสั่นคลอนกับอาร์เนอ สล็อต หนึ่ง โอกาสเป็น one club man การเป็นตำนานที่รับใช้สโมสรเดียวนั่นก็คือความฝันแต่เขาจะยอมรับบทบาทตัวสำรองอดทนในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลได้นานแค่ไหน สอง ตู้โชว์ความสำเร็จแม้ลิเวอร์พูลจะโชว์ฟอร์มสะดุดในฤดูกาลนี้แต่มาตรฐานการลุ้นแชมป์ยังสูงกว่าทีมที่เคยสนใจเขาอย่างสเปอร์ สาม ความไม่แน่นอนในตำแหน่งกุนซืออนาคตของอาร์เนอ สล็อตที่เริ่มไม่แน่นอนอาจเป็นทั้งวิกฤตและโอกาสหากกุนซือคนใหม่เห็นค่าในตัวเขามากกว่าเดิม สี่ อำนาจในฐานะฟรีเอเจนต์หากเขาไม่เซ็นสัญญาใหม่และรอจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาจะมีอำนาจต่อรองมหาศาลในการเลือกสโมสรใหม่ด้วยตนเอง ห้า ตั๋วไปบอลโลกเป้าหมายของโจนก็คือการมีชื่อในนามทีมชาติอังกฤษของโทมัส ทูเคิลลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันหก ซึ่งเงื่อนไขเดียวก็คือเขาต้องได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงที่ลิเวอร์พูลไม่อยากซ้ำรอย บทเรียนกรณีของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนเมื่อปีที่ผ่านมายังคงตามหลอกหลอนถิ่นแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์ของสัญญานักเตะระดับคีแมนลากยาวจนเสียเปรียบในตลาดการซื้อขายอีกต่อไป บทสรุปนะครับ หากเคอร์ติส โจนต้องการย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆที่อิตาลีในรูปแบบยืมตัวเพื่อโอกาสลงสนามเขาต้องแสดงความจริงใจด้วยการจรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับหงส์แดงเสียก่อนมิฉะนั้นประตูการย้ายทีมในหน้าหนาวนี้อาจถูกปิดตายนะฮะ เฮ้ย บุคอยได้ลงเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ลงนาทีที่แปดสิบห้านะครับน้อยเดียวเท่านั้น เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของทีมทอล์กนะครับเป็นข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับตลาดนั้นจะปิดนะครับในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับมืออื่นมือฮื้อเนี่ยแหละครับพี่น้อง เขย่าบัลลังก์ยุโรปนะครับหงแดงเปิดดิวหยุดโลกกระชากตัวคามามิก้าส่วนโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มหงเปิดศึกเชลซีล่าเลเซนยักเก็ต ตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับกับมาเดือดละอุอีกครั้งลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตเตรียมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่และมีรายงานหลุดมาว่าพวกเขากำลังเดินเครื่องล่าตัวเอดูอาโดคามาวิงกาเพชรเม็ดงามจากค่ายราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง แผนการยึดครองยุโรปของลิเวอร์พูลหลังจากปิดดีลสะเทือนโลกทั้งอิซักและเวียตไปเมื่อปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังคงไม่หยุดนิ่งโดยเป้าหมายรายต่อไปก็คือมิดฟิลด์ระดับเวิลด์คลาส ในวัย ยี่สิบสาม ปีเพื่อสร้างยุคทองยุคใหม่แห่งแอนฟิลด์ สถานการณ์ในมาดริดครับแม้คามาวิก้าจะเป็นขวัญใจแฟนบอลแต่พิษบาดเจ็บทำให้เขาได้ออกสตาร์ทในลาลิกาสเปนเพียงแค่เจ็ดเกมในฤดูกาลนี้ซึ่งเปิดช่องว่างหงแดงอย่างเชิง ค่าตัวระดับสถิติ ตัวเลขค่าตัวที่ถูกคาดการเอาไว้นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบหก The Wall อย่างไรก็ตามนะครับมาดริดยังคงส่งสัญญาณชัดเจนว่านักเตะรายนี้คือ Undelible หรือไม่ได้มีไว้ขาย ไม่ว่าจะด้วยราคาใดก็ตาม ศึกชิงเจเรมี่ ยักเก็ต ฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อข่าวกรองระดับโลกรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดจาก X หรือว่า Twitter ศึกสายเลือดพรีเมียร์ลีกในการแย่งชิงตัวเจเรมี่ ยักเก็ตปราการหลังดาวรุ่งพุ่งแรงจากรัน Here we go ในเร็วๆนี้หรือไม่ การแข่งขันแย่งตัวยักเก็ตนะครับกำลังดุเดือดทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีกำลังเปิดโต๊ะเจรจาอย่างหนักโดยแรนต้องการบทสรุปภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันหก เท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าว ส่วนอินไซต์แม้ว่าสิงห์บลูจะมีภาษีดีกว่าในแง่ของความสนใจจากตัวนักเตะแต่อาร์เนอ สล็อตพร้อมใช้โปรเจกต์ระยะยาวของหงแดงเป็นไม้ตายในการปัดหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมนะครับ ส่วนปิดตายดิวเคอร์ติส โจนนะครับไม่มีการขายนะครับสื่อจากทางด้านของโรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลนะครับ ไม่มีความสนใจที่จะปล่อยเคอร์ติส โจนออกจากทีมนะครับโดย ลิเวอร์พูลนั้นยืนยันหนักแน่นนะครับไม่ว่าทุกสโมสรหรือว่าทุกข้อเสนอโจนไม่ได้มีไว้ขายนะครับอ่านี่ข่าวซื้อขายจากทีมท็อกนะครับ เราไปต่อกันที่สื่อจากฟุตบอลสามหกห้ากันหน่อยนะครับ อย่าหาว่าไม่เตือนกูรูสกิดเดอะคัพระวังเสียใจ อย่าเพิ่งรีบเฉนหัวสล็อตเพื่อเส้นทางอลอนโซ่วายแม่นอยู่ละครับ ตามการกระแสข่าวความวุ่นวายในถิ่นแอนฟิลด์ที่ส่งกลิ่นอายของการเปลี่ยนแปลงนะครับล่าสุดมีเสียงเตือนสติที่ดังกึกก้องว่าความโรแมนติกอาจเป็นยาพิษเมื่อการดึงชาบีอลอนโซ กลับมากู้ซากอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายและนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาร์เน สล็อตถึงยังมีของดีที่ลิเวอร์พูลไม่ควรเขวี้ยงทิ้ง หมัดต่อหมัดทำไมสล็อตถึงยังเหนือกว่า นักวิเคราะห์ระบุนะครับว่าแฟนบอลหงแดงกำลังติดกับดักความโหยหาในอดีตจนลืมความเป็นจริงในสองประเด็นชี้ขาด หนึ่ง สล็อตขึ้นชื่อเรื่องความนิ่ง ระดับเข็มทิศพังก็ยังหาทางเจอ ประสบการณ์การบริหารทีมภายใต้วิกฤตของเขามีความเสถียรภาพมากกว่าในระยะยาว สอง ปัญหาของลิเวอร์พูลคือการปรับสมดุลไม่ใช่ล้างไพ่การดึงอลอนโซ่เข้ามาอาจหมายถึงการโละนักเตะชุดใหญ่ซึ่งเสี่ยงทำให้สโมสรหลงทิศหลงทางยิ่งกว่าเดิม บทเรียนอาถรรพ์บ้านที่อาจไม่เหมือนเดิมประวัติศาสตร์ฟุตบอลสอนให้เรารู้นะครับว่า Return of the King มักจบไม่สวยเสมอคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาที่ถิ่นเก่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่จบลงด้วยฉากทัศน์ที่แตกหัก เชฟฟาบิกัสพิสูจน์ว่าความสำเร็จบางครั้งก็เกิดขึ้นกับบ้านเพื่อน มากกว่าบ้านตัวเอง การกลับมาของฮีโร่บ่อยครั้งเป็นเพียงแค่การวิ่งรอบสนามเพื่อรำลึกความหลังแต่มันไม่ได้ช่วยพาทีมไปข้างหน้าทัศนะจากลูกหนัง ข่าวลือหรือมั่วซั่วเอมรี่กับดิวราชันชุกขาวส่วนฝั่งทีมวิลล่าพาร์นะครับกำลังเดือดปุดๆแฟนบอลแอสตันวิลล่าออกโรงโต้กลับกระแสข่าวอูไนเอมรี่จ่อทิ้งทีมไปคุมเรอัลมาดริดโดยชี้ว่าเป็นเพียงแค่การปั่นข่าวของสื่อที่ไร้ข้อมูลความจริงพร้อมย้ำชัดอย่าเชื่อจนกว่าสโมสรจะขยับความโหยหาที่แท้จริงเมื่อพรีเมียร์ลีกไม่ใช่คำตอบปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดสับสนนะครับเมื่อแฟนบอลพันธุ์แท้ของเชลซีประกาศทิ้งตั๋วปีพรีเมียร์ลีกหันไปซบคอสรีทาวน์ทีมเล็กๆในลีกล่างโดยเหตุผลสั้นๆแต่เจ็บจี๊ดว่าฟุตบอลที่แท้จริงคือบ่ายสามวันเสาร์และการสู้ด้วยหัวใจไม่ใช่ฟุตบอลธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเงินจนไร้จิตวิญญาณนะครับโอ้โหนี่คือข่าวจากฟุตบอลสามหกห้านะครับ ก็เขาออกมาวิเคราะห์นะครับว่าอย่าปลดอาร์เน สล็อตนะครับเพื่อไปดึงอลอนโซ ก็ ออกมาวิเคราะห์เด็ดๆคือสองข้อที่อาร์เน สล็อตดีกว่าอลอนโซนะครับคือหนึ่งเนี่ยสล็อตขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งระดับเข็มทิศพังก็ยังหาทางเจอเขามีประสบการณ์ในการบริหารทีมภายใต้วิกฤต ของเขามีความเสถียรภาพมากกว่าในระยะยาวนะครับและสองก็คือปัญหาของลิเวอร์พูลคือการปรับสมดุลไม่ใช่ล้างไพ่ ถ้าหากการดึงอลอนโซเข้ามาอาจหมายถึงการโละนักเตะยกชุดซึ่งเสี่ยงทำให้สโมสรหลงทิศหลงทางยิ่งกว่าเดิมนะครับอ่า นี่คือเหตุผลของกูรูนะครับตอนนี้ก็คงจะปลดยากนะเพราะเพราะว่าสล็อต นะครับ เพิ่งผ่านทีมชนะนิวคาสเซิลด้วยนะครับแล้วก็ ดูแล้วนะครับถ้าสล็อตมันจะเอาจริงอ่ะมันมันไม่ไม่ติดอีโก้ของมันเองอย่างเช่นเออมึงเล่นแบบเดิมเกนเก้ pressing heavy metal เนี่ยมึง ไม่ได้อยู่อันดับที่ห้าที่หกหรอกนะครับมันอยู่นู่นแหละ ไอ้ลุ้นแชมป์สูสีกับอาร์เซนอลเลยมันทำได้นะครับแต่มันไม่ทำนะครับ บักหามึงเอ่ยมึงสิมาคล้องบอลมันมันสิเฮ็ดเป็นระบบมันนะครับสล็อตบอลมันสิเฮ็ดเป็นทีมเจ้าของ มันก็เลยมุนอีปีเพราะว่าพรีเมียร์ลีกนะครับมันไม่มีที่ว่างให้ทีมที่อ่าอ่อนปวกเปียกนะครับมันต้องแข็งนะฮะมันต้องแบบห้าวๆนะครับโบแมนไปเด่นก็ยังอัน แบบอ่อนแอตัวแรกตัวแรกหน่อยเขาก็ อันมุนบีปีนะครับพี่น้องเอ่ยนั่นแหละครับมันทำได้นะครับถ้ามันจะเล่นแบบ ยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันทำได้แต่มันไม่ทำนะครับ เมื่อคืนเนี่ยนะมันก็ลองเล่นดูนะครับ pressing แล้วก็เล่นคล้ายๆเฮฟวี่เมทัลมันก็ชนะเลยนะครับออยู่ที่ตัวมันแหละครับพี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้านะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ